ทองสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งพันธุ์กล้วย พันธุ์กล้วยพันธุ์โคราช 50 ยายทองปลูกหลายหลายเต็มสวนเลยจ้ะ ปลูกหลายเต็มสวน ปลูกปีแรกมันก็หน่วยงามเครือใหญ่เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้มันเป็นกล้วยปีที่สองเพื่อนๆ อย่าเอามาปลูกให้มันเสียแฮงเด้อ อันนี้ยายทองพามาเบิ่ง บ่แม่นว่าสิให้เพื่อนปลูกตามเด้อจ้ะ ของยายทอง ยายทองก็ตัดถิ่มเบิดแล้วจ้ะ นี่คือกล้วยโคราช 50 ผู้ใดอยากได้หน่อมันซ้ำ ยายทองบ่ทันได้ขุดถิ่ม ก็มาขุดมากลนเอาเด้อจ้ะ ยายทองบ่แพงให้ฟรีจ้ะ นี่ปีที่สองเพื่อน ปีที่สองเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ตรง หน่วยก็สิลีบๆ ปลายลีบๆ จั่งซี้ละจ้ะ บ่เต่งบ่ตึง บ่คือกล้วยน้ำว้าบ้านเฮา บ่คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์นั่นดั้งเดิมพันธุ์เก่าเฮา อันนี้มันแก่จักหน่อย ยายทองก็สิตัดไปให้หมูกิน ยายทองก็สิตัดต้นมันถิ่มเบิด โละถิ่มเบิดพู้น เฮาเหลียวไปพู้น มันออกแม่แพร่ลูกดีโพด มันหน่อหลาย ยายทองก็ตัดถิ่มเบิดจ้ะ ถึงว่ามันสิออกแม่แพร่ลูกดี มันก็บ่ได้ออกเครือออกหวีให้เฮาดีจั่งซี้แหมจ้ะ ห่าลางเทื่อมันเป็นต้นใหญ่ๆ มา มันก็ตาย มันก็เป็นโรค มันเป็นโรคไส้เน่า เน่าข้างในจั่งซี้แหมจ้ะ ลำต้นมันจะเน่าข้างในตาย อย่าเอามาปลูกให้มันเสียแฮงเด้อเพื่อนๆ ยายทองปลูกจนว่าสิเบิดแฮงแหมจ้ะ ปีนยายทองปลูกหลายคักอีหลีเด้ ผู้ใดมาขอก็บ่อยากให้ หน่อมันน่ะหวงคักเนาะจ้ะเนาะ หวงไว้ถ้าปลูก ว่าเห็นมันลำต้นใหญ่ มัน เฮาปลูกใหม่ๆก็งามจ้ะ เฮาปลูกใหม่ๆมันก็งาม พุ้นละเหลียวไปพุ้นบริเวณสวนยายทองไปทางพุ้น ยายทองสิปลูกกล้วยไปเบิด บ่แม่นน้อยๆ เพื่อน บ่แม่น 300 กว่าหลุมบ่ยายทองปลูกเนาะจ้ะ บัดนี้ บัดห่ามาขุดถิ่มได้บัดนี้จ้ะ เนี่ย ผลผลิตออกมาบ่ดี เฮาก็ต้องถางเขาถิ่มนี่ล่ะ เกษตรล้มลุกคลุกคลานเพื่อนๆ อันนี้เขาบอก เขาเรียกว่าเกษตรล้มลุกคลุกคลาน ทดลองเบิ่งอันใดบ่ดีก็โละถิ่ม นี่กล้วยนี่ยายทองก็สิโละถิ่มให้เบิดละจ้ะ